ค่ะตอนนี้ยัง
ยัง อ่ะสวัสดีใหม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านแชมป์พานิทานมาเจอเขี้ยวเสือเมียวเมียวจริงๆเราชื่อโคขุน แต่ว่านิทานจะเข้าใจว่าเขี้ยวเสือคือแมว
เขี้ยวเสือแปลว่าแมว
เขี้ยวเสือแปลว่าแมวอันนี้ก็เลยมาเจอเขี้ยวเสือ
ที่ชื่อโคขุน
ที่ชื่อโคขุนนี่
ซับซ้อนว่ะ
ซับซ้อนเนาะดูท่านก็จะชอบมากเลยนี่ดูดินี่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 ติ๊ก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 ไปเอาไปเอา
นี่คือเสียงชอบใช่ไหม
ชอบนี่คือชอบ
โคขุนกัดหรือเปล่า กัดหรือเปล่า ลองกัดดูไหม
เฮ้ยแมวเขานิสัยดี
แชมป์เอาไปวางไว้ตรงนู้นหน่อยดิ
เฮ้ย
แล้วอะไรทำไมหลบเข้าไปตั้งข้างใต้
แชมป์เอาไปวางบนบันไดให้หน่อยดิ
โอเค
คุณมานี่
ขอคนไปอยู่บนบันได ขอคนไปอยู่บนบันได ต้องหลบอันนี้ก่อนเพราะคู่ขนมันจะลงมาเอา นี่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 
อุ้ย นิทานระวัง
เต็งต้องประคองไว้นะ
เอ้า
ดูแมวมันเอาด้วยที่ไหนเนี่ย
อ๋อแม่มันจะมาเอาอันนี้นี่เขาขุนเขาขุน
นี่นี่ เอาคนมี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 เมีย
เออ
ว
เขาขุนก็จะ
อ่า เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาเอาเอา
ไปแล้ว
เขาขุน
ตั้งหลักตั้งหลัก
มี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 
ตั้งหลัก
แต่เอาไปไปไปวางบนหน่อยดินี่นี่นี่อ่ะนิทานไปหาเขาขุนเร็ว ไปหาเขาขุน
นิทานก็จะปีน
ไปหาเขาขุนเร็ว
เฮ้ยดูเป็นการถ่ายคลิปที่แม่งยากมาก
ฮึบ
เออ
ต้องล่อแมวและต้องล่อนิทานให้ขึ้นไปหา
คือสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงครบอะ
นิทานไปหาโคขุนแล้ว และนี่ก็เป็นการปีนบันไดครั้งแรกของนิทาน
นิทาน
เพื่อจะครอบครองแมว
เกิดมาไม่เคยปีนบันได มันอันตรายมากเลยนะเด็กทารก
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาอัพคลิปต้องขึ้นตัววิ่งว่าเด็กทารกที่บ้านต้องแบบอยู่ในความดูแลของเด็กไอ้ยของผู้ปกครองเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิก็ขนมาแล้วเดี๋ยวแค่เสียแค่เสียแค่เสีย
เขี้ยวเสือมันก็ตบหน้าเอาหรอก
ปีนขึ้นไปได้เราจะทำอะไรเหรอ
นั่นสิ
จะทำอะไร
แล้ว
มัน
กับแมวเหรอ
ไงต่อ
ขออยู่ใกล้ๆอ่ะ
ทำไงทำไง ทำไง
จึ๊บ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 
ทำยังไง ต้องการอะไรไหนลองทำ
ปรากฏว่าไม่ใช่โดนไม่ใช่โดนล่อด้วยแมวแต่โดนล่อด้วยผู้นี้เหมือนกัน
ดูสิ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 
เนี่ย
นิทานกินเปล่าอ่ะกิน
มัน
อยากจับอยากจับ
มันตบมันตบได้มันตบได้
ติ๊กตัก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 
ถ้าเป็นอีเขี้ยวมันหันมาตบแล้วนะ
นิทานตีตีตีดิ
ตีตีตี
bye bye โคขุนก่อน
บ๊ายบายข้าว โขตบมือ
bye bye
เออไม่ต้องบายบายอย่าไปตีเดี๋ยวมันตบมือก่อนตบมือข้าวโขนแปะแปะแปะตบมือแปะแปะ
อ่ะขอบคุณขอบคุณตบมือ
อย่าไปดึงหางมันนะมันกัดเอา
เอ้ยนี่โคขุนก็ต้องเป็นน้องดิ
เดี๋ยวมันตบ น้องน้องข้าวโขน
เออว่า ที่ผ่านมาจะเจอแต่พี่นู่นพี่นี่
นี่คือจะเอาจะเอาอ่ะ
โคขุนเป็นน้อง
ไม่เอา
โคขุนเนี่ยทำลายทำลายสิ่งต่าง
เอาไม่
ๆ ที่อยู่ข้างบนให้หมดเลย
ไม่เอา
พอยังเนี่ย
คือมันไม่รังเกียจเด็กด้วยว่ะ
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว.